Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูแจ๊กชวนทำ channel นะครับวันนี้ครูแจ๊กก็จะพาไปทำนะครับมัสมั่นไก่นะครับการทำมัสมั่นไก่นั้นนะครับเป็นแกงโบราณนะครับซึ่งจะ เป็นแกงที่ค่อนข้างที่จะ เรื่องของพริกแกงนั้นจะต้องเป๊ะนะครับแล้วก็เรื่องส่วนผสมนั้นต้องเป๊ะนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี้การตำเครื่องแกงหรือการทำมัสมั่นนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าใช้นะครับ ส่วนผสมของสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะครับในการตำนะครับส่วนนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมก่อนนะครับที่จะใช้กันนะครับก็คือมันนะครับสามหัวนะครับมันฝรั่งนะครับสามหัว นะครับลูกกระวานสิบเม็ดครับ น้ำปลาเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยนะครับ ถั่วลิสงนะครับคั่วนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับ มะขามเปียกนะครับหนึ่งส่วนสี่ถ้วยครับ น้ำตาลปี๊บหนึ่งส่วนสองถ้วยครับ หัวกะทินะครับหนึ่งถ้วยตวงนะครับหางกะทิหนึ่งถ้วยตวงนะครับแล้วหัวหอมเราจะจับเป็นดอกอย่างนี้นะครับสามหัว นะครับไก่ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของนะครับน้ำพริกกันต่อเลยนะครับว่าจะมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วเราก็จะไปตำน้ำพริกกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการ ตำน้ำพริกกันเลยนะครับส่วนผสมของน้ำพริกนะครับหรือว่าน้ำพริกแกงมัสมั่นนะครับวันนี้ก็จะมีส่วนผสมที่ไม่ยุ่งยากนะครับแต่มีประมาณสิบสองชนิดด้วยกันนะครับที่เราใช้ในการตำนะครับ อ่ะส่วนผสมแรกเลยนะครับก็จะเป็นลูกผักชีคั่วนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกไทยเม็ดนะครับหนึ่งช้อนชาครับ หอมแดงนะครับคั่วแล้วนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยขออภัยครับ อันนี้นะครับ ตะไคร้ซอยนะครับสามช้อนโต๊ะ ข่าซอยนะครับสองช้อนโต๊ะ พริกแห้งนะครับแช่น้ำนะครับห้าเม็ด เกลือนะครับสองช้อนชาเป็นเกลือเสริมไอโอดีนนะครับ กะปิอย่างดีนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมคั่วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับยี่หร่าหนึ่งช้อนโต๊ะ ก้านพลูนะครับเห็นไหมครับก้านพลูนะครับมันจะช่วยเรื่องของการให้กลิ่นของน้ำพริกและรสชาติมันดีขึ้นนะครับสามก้านพอนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับการตำน้ำพริก ที่ละเอียดแล้ว ดูดีเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอนตำนะครับ สักเล็กน้อยเราก็จะไปสู่การสำเร็จเลยสวัสดีครับครับ มาวิธีการแรกเลยนะครับเราก็จะใส่ของแห้งลงไปให้หมดเลยนะครับลูกผักชีครับ ตะไคร้ครับ ยี่หร่าครับ พริกไทยแห้งครับ พริกไทยเม็ด ครับโขลกก่อนครับ พอเริ่มละเอียดแล้วครับเราก็จะใส่ กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมคั่วนะครับ ข่าคั่วครับ หอมคั่วนะครับ เกลือนะครับ ตำครับ เราจะตำทุกอย่างให้ละเอียดนะครับแล้วจะปิดท้ายด้วยพริกกับ กะปิผักนะครับครับพอจะเห็นได้ว่าน้ำพริกเริ่มละเอียดแล้วนะครับเราก็จะใส่ กะปิลงไปนะครับ ตามด้วยพริก แดงที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันก็ถือเป็นที่สำเร็จครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับน้ำพริกที่ วันนี้เราได้ตำนะครับตำเองนะครับเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะครับแล้วก็ ความละเอียดของพริกจะเป็นประมาณนี้นะครับความละเอียดจะ ไม่เห็นเนื้อหยาบๆเนื้อสัมผัสนะครับที่หยาบนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าขั้นตอนการทำแกงมัสมั่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับเดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ พอเราใส่หัวกะทิลงไปนะครับเราจะทำให้กะทิหัวกะทินั้นแตกมันก่อนนะครับ
โอ้
ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำพริกลงไปนะครับเมื่อเห็นหัวกะทิ นะครับ แตกมาแล้วครับเราก็จะใส่น้ำพริกลงไปเลย
อาจารย์ไม่รู้อะ
ครับเดี๋ยวเราจะผัดให้ น้ำพริกมันแตกมันนะครับแตกพริก น้ำพริกแตกมันก่อนนะครับ
ใส่ยัง
แตกมันแล้วนะครับ ในการแตกของพริกนะครับ ครับเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะครับ ผับไก่ก่อนนะครับเหมือนเราวางไก่ก่อน นะครับ นี่เราได้ไก่ชิ้นใหญ่เลยนะครับ พอเราเริ่มให้น้ำพริก นะครับ เข้ากับไก่แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิลงไปเลยแล้วก็จะไม่คนนะครับจะหยุดคนนะครับ ใส่ส่วนผสมของหางกะทิลงไปเลย เราเคี่ยวไป จนไก่นะครับ เริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวไปก่อนนะครับอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใส่อะไรลงไปแต่พอเราเคี่ยวได้ถึงลักษณะแบบนี้เราก็จะใส่ มันที่เรา ทำเป็นดอกไว้นะครับเพื่อความสวยงาม ตามด้วยนะครับ หอม หัวใหญ่นะครับที่เราจักดอกไว้นะครับเราก็จะให้เขาลงไปคั่วๆ ตามด้วยหอมที่เราจักดอกไว้นะครับ พอเราใส่พวกนี้ไปปุ๊บพอเขาได้ที่แล้วถึงจะปรุงรสนะครับเรายังยังไม่ปรุงรสนะครับ ให้ส่วนผสมของเขาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเริ่มสุกแล้วนะครับเราถึงจะใส่เครื่องปรุงลงไป ครับเดี๋ยวไปดูการวิธีทำต่อไปเลยนะครับ ครับพอเราเคี่ยวไปได้พอประมาณได้ที่นะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงไปน้ำตาลปี๊บนะครับ ลักษณะแกงมัสมั่นจะออกหวานๆนะครับ เค็มๆเล็กน้อยนะครับ ลักษณะออกกลมกล่อมเพราะมันมีส่วนกะทิที่หวานอยู่แล้วนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นนะครับ ปลา หอมมากนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับสีวันนี้พริกอาจจะไม่สวยนะครับบอกได้เลยเพราะว่าวันนี้เราได้พริกที่เอ่อค่อนข้างที่จะ ให้สีที่ไม่ค่อยไม่แดงนะครับแล้วก็ นะครับ มะขามเปียกนะครับคั้นแล้วนะครับ การันตีนะครับสูตรนี้นะครับ แต่ว่าสีไม่สวยเท่านั้นเองนะครับมาลองชิมกันดู ลองทำชิมดูนะครับเพราะว่า สูตรนี้ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับจาก กรุงเทพนะครับ ท่าน รองสยามโต๊ะทองนะครับ แข่งกันท่านนะครับ เราจะเคี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่พอเราเคี่ยวได้ที่ปุ๊บเราจะใส่ลูกกระวานกับ ถั่วลิสงปิดท้ายนะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะครับครับพอเริ่มงวดแล้วนะครับเราก็จะใส่ลูกกระวานลงไป ใส่ลูกกระวานลงไปให้เอ่อให้มีกลิ่นนะครับ ความเนื้อสัมผัสแล้วก็เรื่องของ เอ่อความหอมนะครับ อันนี้ครูแจ็คบอกก่อนเลยนะครับว่าสีของแกงวันนี้ไม่สวยนะครับแต่รสชาติโอเคมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้น้องเอ่อแกงมัสมั่นนี้งวดนะครับเขาเรียกว่าน้ำคลุกคลิกเนี่ยเสร็จแล้วเราจะจัดเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนตอนการจัดเสิร์ฟเลยครับครับก็เสร็จแล้วนะครับกับ แกงมัสมั่นไก่นะครับจะเห็นได้ว่านะครับสีนะครับแล้วก็ ความร่อนของไก่หรือความสุกของไก่นั้นได้แล้วนะครับกะทิเริ่มเข้าเนื้อไก่แล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าสีนะครับถ้าเป็นสีแดงจะสวยกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ว่าลักษณะของการแตกตัวของมันเนี่ยเริ่มดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนจัดเสิร์ฟกันนะครับ ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับแกงมัสมั่นไก่แล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นแกงมัสมั่นไก่ที่ รสชาติเข้มข้นนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็ ความอร่อยนั้นเราต้องไปดูนะครับในเนื้อของไก่นะครับการซึมเข้าไปของ เครื่องเทศนะครับวันนี้ครูแจ็คชวนทำ channel นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับแม้กระทั่งเด็กๆนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ครูแจ็คทำคลิปต่อไปนะครับ